I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Lauriel สาย Execute นะครับ ที่เพิ่งปรับเข้ามาใน patch นี้นะครับ Execute เนี่ยได้ buff นะครับผมลด cooldown ลงมาเหลือแค่ หกสิบ วินะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Execute ในการฆ่าคนได้นะ cooldown จะเหลือแค่ สิบ วิเท่านั้นนะครับผม เรียกว่าเป็นอะไรที่ดูเวอร์มากๆเลยครับผม แต่ว่าเราก็ต้องหาฮีโร่ที่มันใช้ Execute แล้วมันคุ้มนะครับผมก็มาลอง test กับ Lauriel ดูนะครับว่าจะ work ไหมนะครับผม โอเค ก็ Lauriel ต้นเกมก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะครับผมก็เกเรไปก่อนครับ เล่น Lauriel ในช่วงต้นเกมนี่ยังไม่ต้องรีบทำอะไรเลยนะครับ หาเลเวลสี่ให้ได้ก็พอนะครับ พอมีเลเวลสี่เนี่ยก็จะเริ่มเล่นได้นะครับผม หลบครับผม โอเค เราต้องแย่งปูตัวนี้มาให้ได้ครับผม skill สองมาครับตรงนี้ ก็เป็นศึกแย่งปูกันนะครับสำหรับ mage กับ roam สองทีม ถึงด้วยเหรอเนี่ย skill ช้างนี่เช็คสุดพุ่มได้เลยนะใช้ skill หนึ่งในการเคลียร์ creep ครับผม เราจะไม่เสี่ยงเอาตัวเข้าไปนะโอเคครับ แล้วก็แท็กป่าต่อนะครับผมหาเลเวลสี่นะครับ เพราะว่าป่าแท็กกลางเราก็แท็กป่าได้เลยนะครับผม เอ่อ เมื่อกี้นี้เขาจบไหนนะ ผมลืมดู buff ว่ะทุกคน น่าจะเป็นจบบนนะผมว่า เอ๊ะ เรากลับไปเคลียร์กลาง wave นี้เราน่าจะสี่แล้วนะครับ แล้วจะออกเป็น All of the Magi นะครับผมก็เพิ่มเลือด เพิ่มลด cooldown เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิด level up เนี่ยเราก็จะได้ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ mana ด้วยนะครับ ก็เป็นไอเทมที่ดีนะ ใน fight ถ้าเกิด level up นี่ก็ Lauriel นี่ก็เลือดเพิ่มมาเยอะครับผม ต่างอิลูเมียดูครับเผื่อว่าเขาจะเดินมานะครับผมพุ่มนี้นี่เป็นพุ่มที่ดักและเห็นผลมากๆเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เดินมาครับผมเขาเลือกที่จะไปเล่นกับป่าครับก็ถูกแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเล่น mage เราก็คอยดูป่านะว่าป่าเขาจะเล่นไหนนะครับก็ไปเล่นกับป่านะครับ ถ้าเราจะเวทป่านะครับผมอิลูเมีย ulti มาแล้วนะเขาเห็นแล้วนะครับว่าเราเวท แล้วเราเวทสำเร็จครับผม กีร่าเหมือนจะแบบ จะมาแย่งบูคืนครับ แต่ว่าตรงนี้เราโซนกันไว้อย่างเหนียวแน่นครับผม อุ้ยซอยนี้นี่มันซอย Lauriel ชัดๆนะครับ เอ้ยมาจากไหนเนี่ย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยอุ้ยลัมเบอร์ตบสวยครับตรงนี้ ไล่ลำเข้าไป เย้ first blood ลิงมาได้ครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับผมทีมเราซ้อนกันสวยครับ ผมเกือบล้มแล้วไหมล่ะ ก็แท็กป่าครับไม่มีอะไรทำนะครับผม ulti ก็ไม่มีก็ไม่รู้จะไปเดินไหนครับก็มาแท็กป่าครับแล้วป่าเนี่ยเขาให้บูมด้วยนะครับ คือเขากดสัญลักษณ์โจมตีนะครับผมแปลว่าเขาให้บูเรานะครับ อันนี้คือป่าเป็นงานจัดเลยนะป่าคนนี้ กีล่าเห็นเรานะครับ ปึ๊บสวนไปหนึ่งเท จังหวะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเรากระโดดถอยหลังนะครับคีร่าก็จะตามมาได้อยู่ดี ก็ทางเรื่องมีหนีกับสวนนะครับผม แต่เราคิดว่าเราน่าจะไหวกับคีร่าอยู่นะครับเราก็เลย เลือกที่จะสวนนะครับแล้วเรามีบูใช้ด้วยนะครับ เราเดินมาเจอแถบนะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องไปต่อครับตรงนี้ เอ๊ะถือว่าได้ต่อเลือดไปนะครับผม เดินกลับกลางครับคือฝั่งนู้นเนี่ยเขาตัวดักไม่ได้โหดมากนะครับถ้าเกิดคีร่าไม่ได้มาดักด้วย เขาเป็นแค่อิลูเมียเขาดักเราชุดเดียวเราไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยกล้าที่จะเดินแบบนั้นนะครับผมเราคิดว่าคีร่าเนี่ยคงไม่ได้มาดักหรอกนะครับ ตรงนี้เข้ามาช่วยเพื่อนหน่อยนะครับเพื่อนเข้ามาเวทป่า โอ้ตรงนี้เราได้เวทป่ารัวๆเลยครับเราจี้ไปที่เอลสูครับผมโอ้เขา flick กว่าทุกคน ถ้าเกิดไม่ flick นะผมบอกเลยว่าล้ม แต่ผมก็เกือบล้มเหมือนกันนะครับช็อตนี้ โอ้ <laughs> หินระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ เคลียร์กลางครับผมรีบเคลียร์ เดี๋ยวเราจะได้เลือดเพิ่มนะครับเพราะว่าจาก level up นะครับผมเห็นไหมเลือดเด้งนะครับผม ก็เล่นได้ต่อครับไม่จำเป็นต้องกลับบ้านบ่อยเล่นสายนี้ เดี๋ยวเลือดหลังป้อมก็มีครับเดี๋ยวเลือดหลังป้อมขึ้นมาแล้วก็เก็บเลือดก็เต็มมานะก็เต็มหลอดแล้วนะครับผม ออกไอเทมชิ้นนี้ก็จะเอ้ยเดินมาทางนี้ก็ นั่นแน่แข็งแข็งแล้วครับพี่ไม่รอดอยู่ดีครับผมเจอไล่ลำระบำซูบุกิเข้าไปตรงนี้ก็โดดเข้าไปครับผม มีช้างเข้ามาด้วยครับเข้ามาเอี่ยว ตอนนี้มานาเราไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่นะครับผมก็แค่เอาคีปให้ได้ก็พอครับ น่าจะเคลียร์คลิปได้ครับผมแล้วตรงนี้กลับก่อนเนี้ย เดี๋ยวชิ้นต่อ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวชิ้นต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเป็นฟอร์สการ์ดนะครับ งั้นผมอยู่เคลียร์ wave นี้ต่อเลยแล้วกันเพราะว่าอิลูเมียเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับควีนก่อนโอเคก็ก็ได้ครับ ยังไม่กลับก็ได้ครับผม เคลียร์คลิปก่อน ก็ตีดากันอยู่ครับฝั่งนู้นล่างสามคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเล่นล่างนะครับผม กำลังไปครับกำลังไปขอกำลังสนับสนุนอย่างนั้นเหรอ มาอยู่เพื่อนโจมตีได้เลยนะตรงนี้เรามาถึงแล้ว เอน่าเข้าไปเปิดครับผมตรงนี้ ใส่ครับผมตามต่อไล่ลำเข้าไป เรียกว่าซับในป้อมอุ้ยเอ็กคิวไม่ถึงแต่ได้อยู่ครับ อืมถ้าเกิดเขาไม่สะบัดผมนะ ผมตามต่อได้อีกนะครับ ถือว่าเราปิดโคตรสวยนะครับผม แล้วผมก็ขโมย creep carry ไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ได้ป้อมแล้วเดี๋ยวเรากลับก่อนเนาะเติมเลือดเติม mana เรียบร้อย ขอหยอกหน่อยครับผมตรงนี้เรามีตัวแข่งนะเราก็เลยกล้าเล่นครับผมกระโดด skill หลบ skill หนึ่งอิลูเมียไปนะครับตรงนี้ skill สองของเราเรียกนี่ถ้าเกิดใช้ดีๆเนี่ยมันหลบได้ทุกการโจมตีเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องกะจังหวะหลบดีๆหน่อย เอ้ยลิงมา โอเคกดแข็งรัวๆครับผมตรงนี้ แล้วรอสู้ครับโอ้โดนสะบัดโดนสะบัดแต่ยังเถียงอยู่มาเด้มาเด้ โดดใส่ครับผม เอ็กคิว เก็บคิว แล้วถอยออกมาก่อนครับตรงนี้เราไฟเหมือนจะไปต่อได้ครับมีคนมาปิดครับผมสวยมากครับ แต่เพื่อนต้องการที่จะจบบ้านแล้วครับผมแล้วผมนี่ยังเดินอยู่กลางแม่น้ำอยู่เลยครับกำลังไป กำลังบินไปนะครับมันบินนี่มันก็ควรจะไวกว่านี้ไหมทำไมมันถึงช้าเหลือเกินนะครับผม เฮ้ย แล้วป้อมไม่แตกนะครับผมป้อมไม่แตกไม่เป็นไรแต่ผมขอฆ่าคนหน่อยแล้วกันนี่นะ ตายหนึ่งครับผมเราไปต่อ ไม่สนครับจังหวะนี้ใครจะใครจะสนโอ้โหกดแข็ง โอ้โหไม่ตายด้วยครับเอลสู โอ้โหนิดเดียว เหลืออีกแค่ทางเดียวครับผมเมื่อกี้นี้น่าจะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมไวโอน่าจะตีป้อมไม่ได้นะครับ ก็เลย จบไม่ได้ครับโอเคก็ถือว่าได้ยื้อครับผมได้เล่นต่อนะ ผมก็ยังแบบ อยากลำเพลินๆอยู่เลยอะ ให้ผมได้ลองเล่นนะครับสำหรับ Lauriel กับ Execute เนี่ยคือมันก็ดีนะมันทำให้เราเนี่ยเติม damage ได้แบบ เอ่อชัวร์ๆนะครับผมถ้าเกิดสมมติเราขาด damage แล้ว แปดร้อย เก้าร้อยอะไรเงี้ยเรากด Execute ไปเนี่ยคือมันก็เติม damage ได้ดีครับผมแต่ว่า ข้อเสียเลยเนี่ยคือมันจะไม่มี Purify นะครับผมมันจะไม่มี spell ที่เอาไว้แบบ ล้างสถานะนะครับผม ก็จะห้าวไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ว่าการ gank อะไรเงี้ยผมว่ามันทำได้ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันมี damage นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น boost ซี ซี นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลด cooldown เราเนี่ยถึง สี่สิบ เปอร์แล้วนะครับ เอา ซี ซี มาหน่อย เราจะได้ลำลูเมียได้อย่างสบายใจขึ้นนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราเอาเป็น spell นี้มาเนี่ยเราต้องหลบ skill ดีๆนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคือตายได้ง่ายๆเลยนะครับ จะเข้านะทุกคนแต่ว่า ulti ผมไม่มีว่ะทุกคนอยากสวนมากเลยนะแต่ว่าไม่มี ulti นะครับ ใส่มาก่อนได้ไหม แต่ว่า เพื่อนจะเล่นว่ะผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะ <laughs> ล่อมาได้ไหมผมรออยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับอ้าว ใช้หมดทุก skill แบบนี้ ก็ต้องไม่รอครับผมแล้วปิดด้วย Execute ครับตรงนี้ ตายชัวร์ๆครับ damage แรงมากครับผม ไปครับตามต่อครับผมช้างตัวนี้ สุธิชาตัวนี้จะล้มไหมจะล้มไหมครับ ไม่ตายอย่างนั้นเหรอผมก็อยากจะตามต่อนะแต่ทุกคนดู mana ผมเลย mana ผมนี่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับผมเอ้า โดนทันจากสวรรค์นะครับผมเกน่าตายครับโดย ulti ของอิลูเมีย <laughs> โอ้ย ยิงผมเฉยนะนายโอ้ยลิงมาลิงมาทุกคนลิงมา โอเคทรงไม่ดีเท่าไหร่วะทุกคนถอยมาเดินมาหาเพื่อนครับตรงนี้ ดักหน่อย เดี๋ยวจะมีใครมาแต่ผมว่าพุ่มซ้ายนี่น่าจะมีลิงอยู่นะเอ้ย เอลสุมันมาว่ะทุกคน หลบก่อนครับ เลือดผมไม่พร้อมเล่นแล้วนะทุกคนผมต้องถอยก่อนนะ ถ้าเพื่อนเล่นก็คือต้องเล่นกันไปอะแต่ว่าไม่มีผมนะ ไปละ เกมนี้นี่ผมต้องออกเกาะสะท้อนมาสู้กับลิงนะผมรู้สึกว่า ผมโดนลิง combo ไปชุดเดียวนี่ผมตายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมีเกาะสะท้อนก็น่าจะช่วยยื้อชีวิตได้อยู่นะครับ อาจจะต้องมีทั้งเกาะสะท้อนแล้วก็ตัวแข็งเลยนะครับผม แต่ว่าเกมนี้เราอาจจะต้องเอาตัวแข็งมาเล่นไฟท์ก่อนนะ เพราะถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเรากดแข็งเพื่อจะซื้อ skill เนี่ยอันนี้ก็ทีมจะเล่นง่ายนะครับ รอเรื่องนี้ต้องคู่กับแข็งจริงนะถ้าเกิดไม่ออกแข็งนี่คือ ไม่ได้นะมันมันโชว์ไม่ได้เลยครับมันต้องมีแข็งอะ เราอยู่ล่างสองกลางสองครับเมื่อกี้นี้แล้วก็บนหนึ่ง ลิงเนี่ยมันคือมันแยกเล่นอยู่ละเพราะว่ามันต้องการฟาร์มต้องการหาเงินนะครับ ไบโอโดนปะเนี่ย ผมยืนห่างเลยไม่อยากกระโดดทุบไปด้วยครับลิงอยู่บนครับผมตรงนี้โอเค รู้ตำแหน่งแล้วครับผม กีล่าอันติแล้วนะครับ ถ้าเราตีดาครับตรงนี้ก็น่าจะได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละ ด้วยฮะ ได้เหอะ โอเคสวยมาก แล้วตรงนี้ไฟกันต่อครับ ผมว่าอยู่ไกลเกินไปครับผมผมไม่ถึงนะ เอ้ยผมมาอยู่นะ พี่เอลสูครับเอลสูฟิกเกอร์ไอ้ลิงทุบ ใจเย็นโอ้โหขี้สามทีติด ลิงอยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ย ผมโดนทุบกระบาลนี่คือตายแน่นอน ต้องมีก่อนสะท้อนนะครับตอนนี้ อันนี้มีมีตัวแข็งแล้วก็น่าจะช่วย ยื้ออะไรได้อยู่ <laughs> คนเยอะแยะยืนกันสามคนซูมโดนผมโอเค ไหนนี่มันสุดว่ะเอลสุเพื่อนเลิฟ ใจเย็นนะค่อยๆเล่นครับผม รอเพื่อนเล่นก่อนอ่ะผมอยากรู้ตำแหน่งลิงก่อนอ่ะผมถึงจะออกไปนะครับเพราะว่า โดนชุดเดียวตายนี่ผมไม่ได้เถียงเลยอ่ะ ปิดบนได้ไหมอ่ะเอ้ย โอ้ย ดีนะผมไวอยู่ เสียแข่งแล้วว่ะทุกคนไอ้ลิงมาซื้อแข่งผมไปเรียบร้อย เข้าไม่ได้เล่นไม่ได้นะ ไปอ่ะไม่ไปอ่ะผมเคลียร์กลางดีกว่าทุกคน ว่าตอนนี้คือ ก๊อตขึ้นนะก๊อตขึ้นก็ควรจะเคลียร์คลิปก่อน ไอ้ลิงไอ้ลิงกลางตัวนี้ เฮ้ยเกือบโดนยิงแล้วไหมล่ะ มาไหมลิงกลาง เฮ้ยเหมือนมันจะมาเอ้ยโอเค เจอละ โปะแตกครับผม อื้อหือ skill ไม่มีด้วย เลือดไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ โอ้โหลิง <laughs> ลิงอันตรายมากครับตอนนี้ มาแอบทุบทุเรนผมหายไปเลย ขโมยได้ปะ กูเพิ่งขึ้นพอดีเลย แล้ว เขาตายอยู่ จังหวะนี้แหละผมต้องรีบผมต้องรีบครับแล้วผมไปแล้วครับผม เฮ้ยตรงกลางเขามีสามคนผมปิดได้นะ เล่นได้อยู่นะเนี่ย เล่นได้อยู่นะ ตายครับผมสวย ไอชานที่ปล่อยไปครับไล่ไปก็เสียเวลานะครับ นี่อะไร ยึดไว้ก่อนครับพุ่ม พยายามยึดพุ่มให้ได้นะครับผม ถ้าเกิดเราสามารถเข้าไปยึดได้นะครับ ที่เราเข้าไปยึดได้เรารู้ตำแหน่งฝั่งตรงข้ามหมดแล้วนะว่าเขาอยู่ไหนกันนะครับ กีล่าก็เพิ่งเกิด เอ๊ะมันเอาแถบวางไว้ไหน น่าจะเป็นพุ่มกลางแม่น้ำนะครับ ลัมเบอร์ยกเข้าไปครับ โอ้ลิงทุบสอง โอ้สวยได้ลิง มาเดมาเดครับ กดแข่งซื้อเวลา ตีกันไหวไหม คิดว่าน่าจะไหวนะครับผมรีบเลย ต้องอันติเลยครับผม งานไวงานรีบ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแย่งแน่นอนครับตรงนี้สวย โอเค ได้เป็นปั๊บก็อสเลเยอร์มาแล้วครับตรงนี้ คิดว่าน่าจะชนะนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแบบลิงทุบห้าตายห้าอะไรเงี้ย โอ้โอโอเค แต่ว่าเอลสูมันชงเลือดให้ว่ะทุกคนโอ้โหไวโอ ไวโอเกือบตายให้กับไวโอตายนี่คือเกาะเกิดเด้งอ่ะ ดูมาทีละห้าร้อยครับ เพราะว่ามันติดเกาะ รอผมรอห้าวิครับ รอเกาะเรามาก่อน ไอ้บัฟในแพทนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรา โดนปลดเกาะนะครับ ก็ห้าวิครับผม เดี๋ยวเกาะก็จะกลับมาใหม่นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะครับผม ตอนนี้ผมน่าจะไม่กลัวลิงนะครับ แล้วผมจะสวนลิงได้ด้วยนะครับ ก็เดินชิวๆละ มีตัวแข็งแล้วครับผม แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวอย่าไปโดนเอลสูมันตอดเลือดก่อนอ่ะ จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มาดีเล่นให้อยู่ ข้างหลังนะ ข้างหลัง มาแล้วครับ จังหวะนี้ไล่ลำ ไล่ลำระบำซูบุกิกดแข็งหลบ skill ครับผม ไอหมอนี่ไม่น่าจะรอดละ ผมบอกเลย ไม่น่าจะรอดครับผม เลือดเท่านี้ ไหวอยู่ครับผม ไปต่อเลยฮะ ค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆเล่น เดี๋ยวลิงก็ต้องเข้ามาเคลียร์ creep ครับผม รอครับ รอ มาแน่นอน มาแน่นอนครับผม มาแล้วครับ ulti มาครับผมตรงนี้ ไล่ลำไป มาดิ โอ้โห ยืนซ้อนสาม ซ้อนสามแบบนี้ ก็เรียบร้อยครับผม ตำรวจไม่จับเดี๋ยวผมจับเอง เอาสวย ในรู้สึกครับตรงนี้ก็น่าจะ จี จี หรือเปล่า ช้างแมมมอสตัวนี้ไม่น่าจะกันป้อมนี้ได้อยู่นะครับผมก็ จี จี ครับเกมนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ตึงอยู่นะครับ เพราะว่าลิงมาโชว์อภินิหารนะครับผม ทุบแบบคนดวงดีทุกคนทุบ combo เดียวผมตายเลยนะครับ อภินิหารลิงนี่มัน อันตรายจริงๆนะครับผม กับการที่ลิงมันต้องติดคีเนี่ย โอเคเราก็เก็บ เอ็ม วี พี มาได้นะครับ คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage แล้วกันว่าเกมนี้เนี่ยเราจะทำไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่า เราเรียก Execute นี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เล่นแจ๋วเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะไม่มี Purify ที่เอาไว้ หลบเอาไว้พิ้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราหลบ skill ดีๆเนี่ยก็ยังคงเล่น spell นี้ได้อยู่ นะครับผม damage ยี่สิบเจ็ด เปอร์นะครับถือว่าเยอะนะครับผม ก็สกอร์นี่ก็เจ็ดสองสิบนะครับถือว่าสกอร์สวยอยู่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Lauriel กับ Execute นะครับผมลอง test ดูแล้วเนี่ยมันก็เล่นได้ครับผมเก่งด้วยนะครับแต่ว่าสำคัญเลยเนี่ยคือเราจะไม่มี Purify เอาไว้ล้าง ซี ซี นะครับผมถ้าเกิดเราไปโดน ซี ซี หยุดนานๆเนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เราจะเอา Execute มาเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ย ซี ซี ต้องไม่หนาจริงนะครับแต่ถ้าฝั่งนู้น ซี ซี หนาๆเนี่ยผมก็เป็น Purify ก็น่าจะดีกว่านะครับมัน safe กว่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
No, I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own.